กลับมาเฮ็ดหยัง
เรากลับมาเป็นคือเก่าได้บ่
เอากลับไปแล้วอ้ายบ่ได้ฮักเจ้าแล้ว กลับไปซะไปหาคนที่เจ้าฮักนี่ เอ้ยกูจะจับมัน อ้าวคือว่าซีนนี่เนาะยังบ่ทันแล้วอยู่
เว้ยเว้ย
ได้บ่
ไม่ว่ากล่องมันเหมือนแน่เว้ย เป็นตัว
กลับไปเด้อพี่น้อง
หนึ่งสองสามไป กินน้ำมันไง ไป เอ๊ะ
กลับสบายดี
แต่ก็เอิ้นเขาเด้ออาจารย์ ย่างมาไปแต่เช้าก็ก็ย่างออกแต่เฮือน
นี่เนาะ
อืม
สวมหนาของเพิ่นเนาะ <laughs> เลื่อนสองมัด
ลาบ ลาบแล้วเด้อแล้วก็เมิดโอกาสแล้วเด้อเออ
<laughs> เฮ้ย ตกใจ
เขายามาอย่างไรจัน อันเยี่ยมเยี่ยม ยามาแบบต่อๆเลยเด้อ ไปยามาเลย หนึ่งสองสาม โอเค ต่อจังหน่อย
ไอ้จัน
เฮ้ย
น้ำไม่เพิ่งมากเลย ไอ้จัน
เออเออประมาณสองเทื่อก็ได้
เออแต่ว่าจะเห็นหนาไม่เพิ่งมา
อาจารย์อาจารย์
เฮ้ย
มา
หนึ่งสองสาม
กลับมาเฮ็ดหยัง
เรากลับมาเป็นคือเก่าได้บ่ กลับมาหาน้องจ้ะ
บ่ มันอ่านติ
สาวแดงไปเสร็จไปเสร็จไป
บ่
คือเก่าบ่แต่ว่าโฟกัสหน้าเจ้า
เออเว้าคือเก่าเว้าคือเก่า ก่อนอีเด้อ เอ้ยกูจะจับมัน <laughs>
เอาหนึ่ง
สองสาม กลับมาเฮ็ดหยัง
เรากลับมาเป็นคือเก่าได้บ่
เอากลับไปแล้วอ้ายบ่ได้ฮักเจ้าแล้ว กลับไปซะไปหาคนที่เจ้าฮักนี่ เห็นหน้านางเอก
จำไปดิ
กลับไปซะไปหาคนที่เจ้าฮักนี่ ต้องมาหาข้อยดอก
ตามอยู่บ่ล่ะ
ฮะ
เบิ่งดูหาออกกันได้
บ่ปานใด ก่อนตลอด จำได้อยู่ เออเห็นอยู่ <laughs> ตอนนี้เห็นอยู่
เก็บมือสั่นแต่ว่าแก
เอามือเย็นแจ๊ก ได้ปะ หนักหน่วงเนาะ
ขอซีนอันนี้วันนึงเอาแต่เอาเอาแต่เสา
ซีนเสา ซีนเอาเจ้าผู้เดียว
จับจับจับผู้เดียวมาเดียว ตอนเสาอะนะ
อืมเส้นทาง เออ ซ่ากับวัวแบบ พูดทายผู้สาวผู้นะเขาหัวผู้นะ พูดพูดพูดทายผู้สาวแจ็ค เออ เอามันสิคำเลยอ้าวอ้าว
เอาเลย
ตั้งใจตั้งใจตั้งใจ
พี่เบิร์ดเลย
ข้าวอันไหนเห็นบ่
ซีนเดียวซีนเดียวซีนเดียว ซีนเดียวซีนเดียว หนึ่งสองสามโอเค
คือโบตันซึ้งอะนะบ่มี
อื่นอื่นก่อนมาหนึ่ง
คุณจะเอาซึ้งอะไร
เออ หนึ่งสองสาม
เร็วเกินไปปะ
ไปสะดวก อ้าว เดี๋ยวปิดกล่องก่อน
ถือว่ามื้อนี้จบเนาะจบไปส่ำนี้ คือเก่าหั่นแหละ เมิดโอกาสแล้วเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีมงานของพวกเราในเด้อแดนบีบีและก็จันทพร
อ่าก็ถือว่าจบไปเนาะพี่น้องเนาะสำหรับ ในมือนี้เนาะอาจจะหน่วยแม่เบิ่งกองฟ้าจนมืดเนาะ คำเด้อ มีแต่มืออื่นที่ไทย เอาแต่พระเอกเนาะ พระเอกสาวมือนี้แต่ว่าซีนนางเอกมือนี้ได้จบไปแล้วเนาะ
นางเอกคนงามฟ้า
นางเอกคนงาม ฝากติดตามผลงานของ ทีมงานเฮา แอล ดี เอ็ม Studio เนาะอ่ะมื้อหน้าพบกันใหม่พี่น้องไป
บ๊ายบาย
ไป
เออทีมงานมันเจอซ้ำนี่ จบ
ผู้ติดตาม
เอาเนาะ มื้อนี้ก็จบคลิปส่ำนี้ก่อนมื้อมื้ออื่นจั่งสิต่อเนาะซีนฉากอกหักเพราะว่านางเอกก็สิกลับแล้ว เอาฝากช่องทางติดต่อ
อ่า เฟซบุ๊ก มุก มุกดาวัน ภาษาอังกฤษ
อ่าแล้วก็ฝากกดติดตามช่องจันทพรแหน่เด้อ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เฮ้ย